ใครกันแน่ที่กำลังคิดอยู่ นี่แนวทางการสอนของ Mooji บางทีคนที่รู้สึกเบื่อ เบื่อกับความคิดของตัวเอง เบื่อที่มันพูดไม่หยุด เบื่อที่มันชวนทะเลาะในหัวในทุกวัน Mooji เขาก็ไม่ได้สอนให้เราจัดการกับความคิด เขาไม่ได้ให้เทคนิคอะไร เขาแค่พาเราหยุดแล้วถามตัวเองเบาๆว่า เธอรู้ได้ยังไง ว่าเธอกำลังเบื่อความคิด แล้วใครที่เบื่อ ใครที่กำลังคิด แล้วใครกันล่ะที่เห็นทั้งคู่ เห็นทั้งความเบื่อ แล้วก็เห็นทั้งความคิด แล้วก็เห็นว่าเรากำลังเบื่อความคิด แสดงว่ามันมีบางอย่างที่เงียบ ไม่เคยพูด ไม่เคยเหนื่อย แต่มันรู้ทุกอย่าง Mooji เรียกสิ่งนั้นว่า the self ตัวตนที่แท้จริง ไม่ใช่สิ่งที่เราคิดว่าเราเป็น แต่คือสิ่งที่เราเป็นอยู่แล้ว ซึ่งวิธีการสอนของเขาเนี่ยเหมือนกับ Eckhart Tolle โทเลอร์ก็พูดเหมือนกันเลยว่า you are not the thinker, you are the awareness behind it ทั้งสองคนพูดต่างภาษาแต่กำลังพาเราไปที่เดียวกัน คือกลับไปสู่ความว่างที่เงียบลึกและไม่ต้องพิสูจน์อะไรเลย และเมื่อเราอยู่ตรงนั้นความคิดจะไม่มีอำนาจเหนือเราอีกต่อไป คนจำนวนมากแค่นั่งฟัง Mooji แล้วน้ำตาไหล หรืออ่านหนังสือของเอ็กคาร์ตแล้วหยุดคิดได้ครั้งแรกในชีวิต เพราะคำสอนของพวกเขาไม่ได้พาให้เข้าใจธรรมะ แต่นำพาใจกลับบ้าน ก็อย่าลืมไปติดตามทั้งสองคนได้นะคะ ซึ่งเอ็กคาร์ตโทเลอร์ก็ได้ทำหนังสือ The Power of Now ขึ้นมา มีหลายคนคอมเมนต์เอาไว้ว่าเขาได้เปลี่ยนแปลงไปจากที่ได้อ่านหนังสือ หรือได้ฟังสิ่งที่เอ็กคาร์ตพูดเอาไว้ ก็รวมถึง Mooji ด้วยนะคะ คนที่ติดตามเขาก็มีหลากหลายคอมเมนต์มากๆเลยทั่วโลกมาคอมเมนต์บอกว่าทำให้ชีวิตของพวกเขานั้นได้เปลี่ยนไป แล้วก็มีความสุขมากยิ่งขึ้น